ความคมของมีด ว่าคมสักขนาดไหน โอเคเล่มแรกเสร็จไป
กลางค่ำกลางคืน คอยหยิบยืนความสุขสู่ครอบครัว นั่งละมีดกรีดยางและนึกกลัว ภัยรอบตัวก็ต้องทำเพราะจำใจ ยืนตัดยางแล้วคิดชีวิตคน หนีไม่พ้นความทุกข์สุขาไหน
สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงเล่งเร่เตือนครับวันนี้ก็มาเจอกันในป่ายางอ่อนกัน วันนี้ก็ มาทดสอบความคมของมีดกรีดยางเจิมศักดิ์ตองแปดที่ว่า แต่งกันมาใหม่ๆแล้วก็กรีดไปประมาณ400-500ต้นแล้วตอนนี้ก็ อยู่ที่ประมาณต้นที่500เดี๋ยวมาดูกันว่าจะคมสักขนาดไหน โอเค นี่ก็คือหนุ่มทองแดง กรีดมือเดียวนะก็อีกมือหนึ่งก็ถือกล้องอยู่ สั่นไปหน่อยเพราะว่ากรีดมา400-500ต้นแล้ว ก็ เกิดการเหนื่อยล้าเพราะว่ากลางคืนเมื่อคืนฝนก็ตกมานี่ตอนนี้ก็ ฝนก็กำลังตั้งขาวแต่ก็ไม่เป็นไร อีก 2-3 ชั่วโมงยางก็งดเราก็สามารถ หยอดน้ำกรดลงไปได้ มาดูกันไหลกัน นี่ก็ทาเบอร์ดี้ไว้ป้องกัน หน้าที่ถูกญาติถูกโรค นี่เห็นไหมนี่ก็คือหน้าที่กรีดมา ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว เห็นไหมได้ยินเสียงอะไรไหม นี่ก็คือเสียงของ เขาเรียกว่ามอดกินไม้นั่นเองหรือว่าเครื่องสเตนที่ว่าหลายๆคนก็โค่นยางพารากัน เพราะ ด้วยเศรษฐกิจ ที่ตกสะเก็ดของยางพารา ก็เลยหลายๆคนที่ว่าท้อใจ ก็เลย โค่นยางซะ โค่นยางขายไม้เพื่อเอาเงินก้อนไปจับจ่าย ใช้สอย และตอนนี้ก็มาอยู่ที่มุมสวนของหนุ่มทองแดง หลายๆคนก็เนี่ยถือวิกฤต ทำเขาเรียกว่าอะไรอะทำไร่ เห็นว่าปาล์มราคาแพงตอนนี้แล้วก็ ปลูกปาล์มน้ำมัน แทนที่จะโค่นยางแล้วก็ปลูกยางเหมือนเดิมแต่ก็เปลี่ยนมาเป็นปลูกปาล์มน้ำมันกัน แล้วก็ตอนนี้แปลงที่อยู่ริมข้างนู้นก็กำลังโค่นกันอยู่ เพราะว่าไม้ยางตอนนี้ก็กระตุ้นราคาขึ้นมาให้สูง เพื่อว่าให้หลายๆคนที่ มียางก็ขายกัน เพราะว่าไม้ยางพาราก็เหลือน้อยแล้วทีนี้ก็ เพิ่มราคาขึ้นมาเพื่อให้ ขายกันให้หมด แต่ว่าเราคนตัดยาง หรือ FC ของหนุ่มทองแดง ก็จงยึดมั่นและเชื่อมั่น ในยางพาราของเรา เราต้องตัดต้องถนอมกัน เพราะว่า ทุกประเทศ ก็ใช้ยางพารากันทั้งนั้น ที่ว่าจะทำเครื่องใช้ต่างๆ ทำล้อรถทำอะไรกัน เพราะว่ายางชนิดอื่นก็ไม่สามารถทดแทนได้เท่ากับยางพารา ถึงทีนี้ ให้เรายืนตรงในยางพารา สักวันหนึ่งยางพาราก็จะราคาดีขึ้นมาอีก ฝั่งนู้นก็น้องสาวเกียนตรากรีดอยู่ แล้วก็ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ก็รอดูกันให้จบเพราะว่าหนุ่มทองแดงจะเอา วิธีการทดสอบของมีดกรีดยางที่ว่า ก่อนที่เราจะไปกรีดหรือว่า ก่อนที่หนุ่มทองแดงจะส่งให้กับ FC หลายๆคน ที่สั่งมีดเจิมศักดิ์ทองเบดไม้หนุ่มทองแดงแต่ง่ายก็คือจะทดสอบกันอย่างไร เดี๋ยวก็ไปดูท้ายคลิปกันได้เลย โอเคคลิปนี้ก็ เดี๋ยวมาตัดให้ดูสัก 2-3 ต้น ก่อนที่เราจะจากลากันไป นี่ก็คือต้นยางต้นเล็กนิดเดียวที่เป็นอยู่ ก็เรียกว่าเป็นยางโสดเดน ยางโสดเดนนี่ก็คือต้นจะไม่ใหญ่ เพราะว่า เขาเรียกว่าอยู่ระหว่างต้นของคนอื่นที่ว่าใหญ่อยู่แล้ว บางต้นก็ใหญ่ดี เพราะว่ายางของหนุ่มทองแดงก็ไม่ได้ขอทุนนะเป็นยางที่ ปลูกเองติดตาเอง เดี๋ยวจะมาดูการย้อยกันของน้ำยาง นี่ก็ไม่ได้กรีดหลายวันแล้วว่าฝนตกอยู่ นี่ก็จะมาทดสอบมีดเจิมศักดิ์ตองแปดที่หนุ่มทองแดงเพิ่งแต่งเสร็จเมื่อตะกี้กันเสร็จ สดร้อนๆก่อนจะส่งให้ FC ที่สั่งกันมาว่าจะคมขนาดไหนเดี๋ยวมาทดสอบ กันก่อนที่จะส่งให้ สมาชิกกันเลย เดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหม ความคมของมีด ว่าคมสักขนาดไหน โอเคเล่มแรกเสร็จไป เดี๋ยวมาทดสอบเล่มที่สองกัน ทั้งด้านพุงด้านคม ด้าน และก็ด้านพุงมีดนี่เห็นไหม คมกริบอย่างนี้ใครสนใจก็สั่งหนุ่มทองแดงเข้ามากันได้นะครับ หลังจากดูคลิปทดสอบความคมของมีดไปแล้วก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับที่ว่าจะสั่งกันมาได้ให้หนุ่มทองแดงแต่งให้ แล้วก็จะได้คมเหมือนกับที่ทดสอบให้ดูกันเลย ในราคาที่ถือว่าเป็น FC กันแล้วก็มีของแจกของแถมกันด้วยโอเคคลิปนี้ก็ มาแบบ สั้นๆธรรมดา ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนบ๊ายบาย
กลางค่ำกลางคืน คอยหยิบยืนความสุขสู่ครอบครัว นั่งละมีดกรีดยางและนึกกลัว ภัยรอบตัวก็ต้องทำเพราะจำใจ